สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 999 สูตรคำนวณ Channel นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปเลขเด่นล่างนะคะ2สูตรนะคะ สูตรแรกนะคะ สูตรที่1เลขเด่นนะคะ เริ่มตั้งแต่งวดนี้นะคะ เลขที่ออก46นะคะ เลขเด่นนะคะที่ได้คือ468เข้าที่4แล้วก็6นะคะ เลขเด่นมาด้วยกัน4 6 8นะคะ6 0 2 4นะคะ4 2 4 6นะคะ6 1 3 5นะคะ1 9 1 3นะคะ เลขเด่นมาด้วยกัน4 6 8 8นะคะ7 9 1นะคะ9 4 6 8นะคะ6 0 2 4นะคะ0นะคะ วิธีการคำนวณสูตรนี้นะคะ วิธีการคำนวณสูตรนี้นะคะ ใช้หลักหน่วยล่างนะคะ คูณ2นะคะ1คูณ2นะคะ ได้2บวกหลักร้อยรางวัลเลขท้ายหมุนครั้งที่2นะคะ2บวก2บวก6นะคะ แล้วก็ บวก2คงที่2บวก6บวก2นะคะได้10นะคะ ตัด1นะคะ0นะคะเลขเด่นตัวแรกคือ0 0บวก2ได้2นะคะ2บวก2นะคะ ได้4 เลขที่ออกนะคะงวดนี้ 09 นะคะ เลขเด่นที่เข้า 0 นะคะ งวดวันที่ 16 นะคะ 9 นะคะ คูณ 2 9 คูณ 2 นะคะ ได้ 18 บวกหลักร้อยนะคะ รางวัลเลขท้ายหมุนครั้งที่ 2 5 แล้วก็บวก 2 คงที่นะคะ 18 นะคะ บวก 5 นะคะ ได้ 23 บวก 2 ได้ 25 นะคะ เลขเด่นตัวแรก คือ 5 นะคะ 5 บวก 2 ได้ 7 7 บวก 2 นะคะ ได้ 9 สูตรแรกนะคะ สูตรแรกเด่น 5 7 9 นะคะ สูตรแรก 5 นะคะ 7 9 นะคะ แล้วก็ไปต่อกันด้วยสูตรที่ 2 นะคะ สูตรที่ 2 สูตรที่ 2 นะคะ เริ่มตั้งแต่งวดนี้นะคะ เลขเด่น 2 3 4 นะคะ 4 งวดถัดมานะคะ เลขเด่น 6 7 8 6 งวดต่อมานะคะ เลขเด่น 1 2 3 1 งวดต่อมานะคะ เลขเด่น 0 1 2 1 งวดถัดมานะคะ เลขเด่น 7 8 9 8 งวดต่อมานะคะ เลขเด่น 7 8 9 นะคะ 8 และก็ 9 นะคะ งวดถัดมานะคะ เลขเด่น 4 5 6 6 นะคะ งวดถัดมานะคะ เลขเด่น 9 0 1 นะคะ เลขเด่นมาด้วยกันนะคะ วิธีการคำนวณเลขเด่นสูตรนี้นะคะ วิธีการคำนวณเลขเด่นสูตรนี้นะคะ ใช้หลักหน่วยบน 9 นะคะ เลขเด่นตัวแรกคือ9นะคะ9บวก1นะคะได้10ใช้0 0บวก1นะคะ ก็คือ1เลขเด่นก็คือ901หรือว่านับไปเลยนะคะ901นะคะเลขที่ออกนะคะ เลขเด่นที่เข้านะคะก็คือ0แล้วก็9เลขเด่นมาด้วยกันนะคะ งวดวันที่16กุมภาพันธ์2567นะคะ3เลขเด่นตัวแรกนะคะ3 3บวก1นะคะ ได้4 4บวก1ได้5เลขเด่น สูตรที่2นะคะงวดวันที่16กุมภาพันธ์นะคะเด่นที่3 4 5นะคะ สูตรนี้นะคะเด่นที่3 4แล้วก็5นะคะก็จะชนกันที่5นะคะสูตรแรกได้5 7 9นะคะสูตรนี้ได้3 4 5นะคะ สูตรที่2นะคะ3 4 5สูตรแรกนะคะ5 7 9ก็จะชนกันที่เลข5นะคะ อันนี้แอดเทียบสูตรที่1แล้วก็สูตรที่2ให้ดูนะคะ สูตรที่1นะคะเริ่มเข้ามาตั้งแต่งวดนี้นะคะส่วนสูตรที่2นะคะเริ่มเข้าตั้งแต่งวดนี้นะคะ สูตรที่1นะคะงวดนี้นะคะได้5 7 9สูตรที่2นะคะ3 4 5นะคะ ก็จะชนกันที่เลข5นะคะนี้ ชนกันที่เลข5นะคะ งวดนี้นะคะแอดก็ค่อนข้างจะมั่นใจเลข4แล้วก็เลข5นะคะ โดยเฉพาะเลข5นะคะ คลิปนี้นะคะเลขเด่นที่ได้สูตรแรกก็คือ5 7 9นะคะสูตรที่2ก็คือ3 4 5นะคะ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ